สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้กันครับ 26,490 นะครับ ก็ประกอบแบบเรียบๆครับ ดูไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็มีอยู่แหละ มีของดีอยู่นะครับ เครื่องนี้ อ่ะ โอเคครับ 26,490 นะ กล้องเคสก่อนเลย เคสตัวนี้คือ DEEPCOOL CC นะครับ พัดลมเป็น ARGB ด้านหน้า 2 ตัว ด้านหลัง 1 ตัวที่มาให้กับตัวเคสนะครับ แล้วก็ฝาข้างก็เป็นกระจกนะครับ ทรงแข็งแรงนะครับ แล้วก็ได้พัดลมมาดีด้วย ราคาเฉพาะเคสน่าอยู่ประมาณสักพันปลายๆนะครับสำหรับเคสตัวนี้นะ วัสดุโครงสร้างอะไรก็แข็งแรงนะครับ กว่า ผมว่าดีกว่าเคสที่เป็นราคาพันต้นๆ แล้วได้ไฟ RGB จัดมาเต็มๆอะไรอย่างนั้นซะอีกนะครับผม น้ำหนักก็เคสเปล่าๆอ่ะ มีน้ำหนักนะครับ เพราะว่าแผ่นพวกนี้นะครับ แผ่นที่เขาประกอบค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูdetail เครื่องนี้ Intel i5 14500 14 core 20 thread Turbo 5.0 นะครับ แล้วก็ RAM ครับเป็น XPG RGB 16 GB DDR4 bus 3200 8 GB คูณ2 Dual Channel นะครับ แล้วก็ในส่วนของ M2 ครับ NVMe 1 TB นะครับ จาก Kingston Lead 6,000 Meg นั่นเองครับ แล้วก็ Motherboard ครับ เป็นตัวเริ่มต้น อันนี้คุยกับลูกค้าเรียบร้อยนะ ลูกค้าเขาไม่เอานะครับ อยากให้ขยับเป็น B760 ก็ไม่เอา ลูกค้าเอาแค่บอร์ดที่เป็น MSI H610M เข้ามานะครับ เพราะว่า ต้องการประหยัดงบ และเครื่องนี้ไม่ได้ไปเชิงในมุมของเล่นเกมอะไรเยอะแยะ เน้นไปใน feeling ของทำงานเป็นหลัก อันนี้คือโจทย์ของลูกค้านะครับ แล้วก็ใส่ sink ลมระบายความร้อนมา ถามว่า sink เดิมมีไหมมีมาให้ในกล่องนะครับ sink ตัวนี้คือ Sama KA 600 DW นะครับ ตัวนี้1 Tower 2 พัดลม 6 heat pipe ทองแดง ความเย็นเย็นกว่า sink เดิมประมาณสัก 20-30 องศาในการใช้งาน full load นะครับผม อ่ะโอเคครับ เครื่องนี้ก็ การ์ดจอนะครับ RTX 3050 6 GB GDDR6 นะครับ Zotac Gaming 2 พัดลมตามนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็สายถักสีขาวครับ Hyperzen 24 pin Motherboard นะครับ ก็มีตกแต่งนิดหน่อยครับ แล้วก็ในส่วนของ power supply ก็อยู่ในกล่องตรงนี้เนาะ เป็น 700 วัตต์ 80 พัทไว้ Xigmatek นั่นเองครับ ประกอบมาก็ตามนี้ โอเค ตามนี้ น้ำหนักก็ยกได้ครับ ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ มือหนึ่งทั้งหมดครับ กล่องอุปกรณ์ก็วางจัดเรียงอยู่ตรงนี้แล้ว เรียบร้อยแล้วทั้งหมด อ่ะ โอเค ก็ปรับไฟปรับได้นะ ปรับผ่านรีโมทได้เลย อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ว่าไปนะครับผม อ่ะ จบนะเครื่องนี้ 26490 มือหนึ่งทั้งหมดนะ แล้วก็ฝาก BOSS PC ด้วย คุณอยากจัดแพงกว่านี้ อยากจัดถูกกว่านี้ก็ทำให้ได้ตามโจทย์ตามงบประมาณนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับที่ BOSS PC ครับ